สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสดีครับ ได้เข้ามาเล่นกับเซียนควายเมืองอุบลนะครับ ก็คือเซียนนิดนะครับ หรือพ่อนิดนะครับ คำว่าเซียนบ่ได้มาง่ายๆนะพ่อเนาะ ต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆนะครับ ก็คือพี่น้องไว้วางใจ
เซียนกับหมู่เพิ่นเอิ้นเอานี่นะ
ครับ
เลี้ยงควายจากบ้านๆเฮานี่ละ ปากลูกกระปาก
อันนี้ชุดทหารชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรลูก หลาน
เด็กน้อยเลี้ยงควายคือกัน
เด็กน้อยเลี้ยงควาย ชื่อเนี้ย บอกชื่อก่อนลูก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวก้า
นิวก้า อ๋อครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพ่อแนะนำชื่อกับพี่น้องนิดนึง เผื่อคนยังบ่รู้จักครับพ่อ
ครับผม
ชื่อเล่นก็ได้ครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ ผมพ่อนิด มันนาประชุมครับ
ครับ
คอกควายโชคสุนันท์ฟาร์มครับ
โชคสุนันท์ฟาร์มนะ
ครับผม
อยู่นาประชุม อำเภอนาเยีย
ครับ
นะครับ ถ้าพี่น้องมาเล่นครับ ไปมาง่ายครับ
ได้ครับ มาได้ ตั้ง GPS มาฮอด
ครับ ครับ พ่อฝากเบอร์โทรกับพี่น้องนำนะครับผม
094
ครับ
536
ครับ
6674
อันนี้คือเบอร์เซียนนิดนะครับเนาะหรือพ่อนิดเฮานะครับ
ครับ ครับ
ก็มื้อนี้รับเกียรติจากสองสาว เดี๋ยวอัน ครับ น้องนั้น น้องนี่ชื่อหยังครับ
ออมสิน
น้องออมสินเนาะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งครับ น้อง
ฝนเหนือครับ
น้องฝนเหนือ โอเค
ยินดีลูก ยินดี
ได้รับเกียรติให้จับควายให้เนาะ ระวังลูก
เออ เอาแนวจากเลี้ยงควายหลาย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเฮาจะไปเบิ่งควายพ่อ ผมถามคร่าวๆนิดนึง พ่อเลี้ยงควายมาดนแล้วบ่ครับ
โอ้ เลี้ยงมาแต่น้อยพุ้นเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่บ่ทันได้ลูกได้เต้า จังว่าพาลูกเต้าเลี้ยง พอได้สอนลูก
ก็เลี้ยงมา
อย่างน้อยก็เป็นครูเกษตรผู้หนึ่งที่สอนลูกสอนเต้าจบการเกษตร
ครับ ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงมาหลายสิบปีนะพ่อเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่ยังบ่มีครอบครัว ปัจจุบันเนี่ยคือมีครอบครัวมีลูก
ครับ
ก็ได้ส่งลูกเพิ่นไปมีครอบครัวต่อแล้ว
ครับ เนาะ ไปส่งลูกเรียน
ย้อนการเลี้ยงควายนะพ่อเนาะ
ได้ซื้อไฮ่ซื้อนาย้อน
ครับ
ก็เลี้ยงควายเนื้อ พัฒนาควายเนื้อควายงาม นี่ล่ะ ตัวงามก็ขายมีราคาของมัน ตัวบ่งามก็ขายเนื้อไป
ครับ ก็คือพัฒนาไปนำนะพ่อเนาะ
ครับผม ก็ ครับ ครูเฮ็ดไฮ่นา แต่ว่าตอนนี้คือมันเลยกลับมาเฮ็ดอย่างเดียวเซาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาน่ะ
ครับ
เลี้ยงแต่ควายเนื้อ ควายพัฒนา ควาย ก็คือจังซี่ล่ะลูกเกิดจากคอกเจ้าของ
ครับ
มันก็มีความสุข
ก็คือเฮาพัฒนาไปนำนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นควายในคอกของพ่อนิดนะครับ นี่
เกิดจากคอก
หลายตัวแฮง
ครับ เกิดจากคอกแม่เฒ่าแม่เก่าเบิด
ครับ เฮาพัฒนามาเองตลอดพ่อเนาะ
ครับ
ครับ คือลองผิดลองถูกนะพ่อเนาะ
ครับ มันเกิด ตัวมันเกิดมาดี เฮาก็เอาไว้เฮ็ดแนว
ครับ
หรือจะขายมันก็ คือเพิ่นถามว่าตลาดควายแพงอยู่ไส ก็คืออยู่นำตัวควาย ควายดีมันก็มีราคา
ครับ
ตัวแพง ตัวบ่ดีก็ขายเนื้อไป
ตัวควายจะเป็นตัวกำหนดราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ แต่ตัวดีตัวงามก็ขายได้ราคานะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเฮาตัวบ่เก่งปานใด เฮาก็ขายเป็นเนื้อได้ ก็ยังขายได้เนาะพ่อเนาะ ครับ
ตัวงามควายก็ราคางามแพงควายขึ้นมา
ครับ
ตัวงามแฮงเพิ่นก็ซื้อขายกันแพงแฮง
นะ โอเค ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพ่อพาไปเบิ่งควายในคอกเฮาเนาะ ทีนี้
ครับผม
ตัวด้านซ้ายมือผมนี่คือเป็นพ่อพันธุ์เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวพ่อเชิญตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
โอเค ตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับพ่อ
ตัวนี้ชื่อบิ๊กสยาม
บิ๊กสยามเนาะ
ครับผม
โอเค พันธุกรรมเพิ่น
เป็นลูก
บ่ธรรมดา
ลูกพ่อบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด ครับผม
ลูกแม่คำคูณ
แม่คำคูณที่อยู่กับอาจารย์ต้น
ครับผม
ครับ ส.คำคูณ คางควาย
น้องชายของไอ้หยกจูเนียร์กับ
ครับ
แม่ไอ้ขวัญใจอุทัยของเสี่ยเล็ก
โอเค พันธุกรรมบ่ธรรมดานะครับ เจ้า
ครับผม
บิ๊กสยาม ก็คือผมขออนุญาตไล่นิดนึง เพิ่นเป็นน้องของหยกจูเนียร์เนาะ
ครับผม
เป็นลูกของแม่คำคูณที่อยู่กับอาจารย์ต้น ส.คำคูณ คางควายนะครับ โอเค ตอนนี้เพิ่นจักปีแล้วครับพ่อ
ตอนนี้จะ 3 ปี
จะเข้า 3 ปีแล้ว
แม่นครับ
ครับ เป็นพ่อพันธุ์เต็มโตแล้วนะครับ
ครับลูกสมเป็นคนน้อยสม ผมก็เห็นผลงานลูกสี่ตัว
อ๋อ มีลูกออกมาแล้ว มีผลงานแล้ว
ผู้หนึ่งแม่สามแม่
ครับ ก็เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งผลงานเพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้พ่อเปิดผสมให้พี่น้องนำเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ผสม
ครับ เปิดจังใดแน่ครับพ่อ
ผสมกันหน้าคอกนี่ก็ 1,500 บอกไง
ครับ
ใกล้ๆ นี่แหละ คันออกไปก็ขออีก 500 ค่าน้ำมันรถนะ คันไกลนะ คันไกล ครับ บอกไง
ครับ ก็คือพ่อมีบริการทั้งพี่น้องแก่มาเนาะ 1,500 นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็มีบริการออกนอกพื้นที่นำนะครับ
ครับ
ก็ค่ารถแล้วแต่ระยะทางนะพ่อเนาะคุยกันได้
ครับ ครับ เอาค่าน้ำมันนั่นละ บอกไง ก็ค่าผสมก็ซ้ำเก่า 1,500
1,500 โอเค ตอนนี้เพิ่น 3 ปีนะพ่อ
ครับ
ครับ ความสูงหลายปานใดแล้วครับ
โอ้ย ความสูงนี่ก็น่าจะบ่ได้วัดนั่นละ 60 บวกนี่ล่ะ
60 บวกเนาะ
บ่ได้วัดอีกทีนั่นล่ะ
ครับ ก็คือเพิ่นเป็นสายอุทัยเนาะ พ่อคือบิ๊กเบิร์ด
แม่น
สายแม่ก็เป็นอีสาน แต่ว่าให้ลูกเก่งนะครับ
ครับ แม่เก่งของอีสานเฮานี่นะ
ครับ โอเค เดี๋ยวน้องฝนเหนือเอียงตัวเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงครับ จูงมาทางพี้ก็ได้
ไป
จูงมา
ถ้ามีส่งหรอก มีแต่ขี้โพน
ครับ
ไป
นี่เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกของพ่อนิดนะครับ เจ้าบิ๊กสยาม พ่อได้เข้าสนามเนี่ยบ่ครับช่วงนี้
ไป ก็ไปเล่นนำหมู่เพิ่นนั่นน่ะมันเป็นควายกระดูกใหญ่
ครับ
บ่ทันมีทรง ยังทิ้งพุงทิ้งท้ายสูงหน้าสูง มันบ่แม่นควายสิไป
ครับ
ได้ถ้วยได้แชมป์หรอก
ไป
เอาพันธุกรรมเพิ่นมาไว้ซื่อ
ๆ พ่อเล่นนำหมู่เนาะ นำพี่นำน้องนะครับ
อาศัยสันลูกเพิ่นพุ้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าอาศัยว่าได้แนว แม่คำคูณกับสายอุทัยมาพาม่วนของเจ้าของอยู่คอก
ครับ อ๋อ คือเฮามาคุมฝูงของเฮาเองนะ
เบิ่งสันลูกมันน่ะ แม่น
ครับ โอเค ผลงานเพิ่นมีออกมาสี่ตัวเนาะพ่อตอนนี้
แม่น
เกิดจากการทับจริง
ทับจริง
ครับ พ่อมีน้ำเชื้อแล้วบ่ครับตอนนี้
บ่ บ่ บ่
บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
มันก็สมมันเป็นบางปีใหม่นี่
ครับ โอเค ผลงานเพิ่นออกมาจังใดแน่ครับพ่อ
โอ้ เป็นประทับใจ ครับ คือชนะใจเจ้าของแฮง พิมพ์เดียวเป๊ะ
ครับ น่าพอใจนะพ่อเนาะ
แม่นๆ พอใจเก่ง
ครับ ก็เดี๋ยวที่ออกมาอยู่ในคอกเฮาหรืออยู่คอกเกษตรกรพ่อ
คอกเกษตรกร
คอกพี่น้องที่ทับไว้เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเฮาจังสิพาไปเบิ่งในคลิปถัดไป
เพราะว่าเพิ่นนี่ผสมจากปีใหม่มานี่ประมาณ น่าจะเข้า 200 ตัว
โอ้ 200 แล้วพี่น้อง
แม่น
ครับ กับพ่อกับบริการทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในเนาะ
แม่นเพราะว่า
โอเค
FC เก่ามันหลายก็ผสมหลาย
ครับผม จะได้ฝากพี่น้องติดตามเจ้าบิ๊กสยามนะครับ แล้วก็เซียนนิดนำนะครับ
ครับ
พอเดี๋ยวถัดไปผมขออนุญาตพาไปเบิ่งแม่พันธุ์เนาะในคอกเฮานะครับ
ครับ
โอเคครับ เฮามาเบิ่งตัวนี้ดาวรุ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นควายแม่
ควายแม่
แม่พันธุ์ครับ เพิ่นเป็นลูกไผครับตัวนี้
ลูกบิ๊กบุรีรัมย์
ลูกบิ๊กบุรีรัมย์
แม่ใบหยก แม่สายใบหยก
อ๋อ แม่คืออยู่ในคอกเฮาบ่ครับพ่อ
คือตัวนี้ของน้องสาวหล่า แต่ว่าก็เลี้ยงอยู่นำกันนี่แหละ
อ๋อ ครับ
แม่น ก็คือผมเป็นนี่แหละ
ครับ อยู่ในเครือญาติเฮาเนาะในครอบครัวเฮา
แม่น แม่น ตัวนี้เป็น
กะสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ โทษครับ บิ๊กบุรีรัมย์
ครับผม
แล้วก็ออกมาเป็นน้องนี่เนาะเพิ่นชื่อหยังครับ
น้อง หงหยก
น้องหงหยก ครับ ได้จักเดือนครับตอนนี้
ตอนนี้น่าจะปีนิดๆ นี่แหละ
ประมาณปีกว่าๆ เนาะ
แม่น
ครับ
ปีกว่า ปี
ลักษณะ เดือน 2 เดือน ต้นโตเพิ่นเป็นควายงามเลยครับ
ปีเดือน 13 เดือน 14 เดือน
เนื้อหนังดีเนาะ พออธิบายความงามให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงครับ
คือการพัฒนาของเฮามันออกมาแบบจังซี่ มันก็เป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ถ้ามันชนะใจเจ้าของ ก็ถือว่าไปชนะผู้อื่นนำ ตัวนี้มันไปได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งอยู่ขอนแก่น
อ๋อ ไปเข้าสนามประกวดมาแล้วครับ
แม่นๆ
แม่น ได้ก็ได้รองแชมป์เนาะพ่อเนาะ
แม่น มันไปสองสนามมันติดถ้วยตลอด
ครับ
สองสนามจากคนหน่อยมานี่นะ
เพิ่นเท่าที่ผมเบิ่งเนาะ คือเนื้อหนังเพิ่นดีนะครับ ลำตัวยาว หลังตรง
แม่น
แข้งขาใหญ่นะครับ
คือมันมีความงามในตัวมันที่เฮาพัฒนา จริงๆ นั่นเฮาก็ต้องการชนะคนทั่วประเทศ ชนะกรรมการแม่นบ่เนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยชนะเจ้าของก่อน มันก็จังไปชนะเพิ่นไปตามของควายน่ะ มันเกิดมาดี
ครับ
แม่น
อันนี้คือตัวอย่างของควายเก่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ
ครับ คือเฮาพัฒนามานำนะครับ เลือกพ่อพันธุ์ที่มันเข้าเลือดกันกับแม่พันธุ์นะครับ กะโครงการก็มีย่างสนามต่อเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ ถ้าสนามเปิดก็ได้เจอกันกับน้องหยังครับตัวนี้
น้องหงหยกครับ
น้องหงหยก ลูกบิ๊กบุรีรัมย์
หงหยกกับท่อแสง
ครับ
กับไอ้มังกรหยกจูเนียร์ เมื่อนั้น 8 เดือน แต่ว่ามันเกิดมาเป็นตัวดีอยู่
ครับ เป็นลูกคอกเฮาคือกัน
ลูกคอกครับ
ลูกคอกเนาะ โอเค
ลูกแม่นั่น
ครับ
กับลูกแม่เก้าสิรินี่แหละ
เดี๋ยวถัดไปเฮาจะไปเบิ่งตัวต่อไปเนาะ ฝากน้องหงหยกนำนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอเค ไป เดี๋ยวดูตัวถัดไปครับ
ครับ เอา
พี่น้องครับ พามาเบิ่งตัวถัดไปในคอกของเซียนนิดนะครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นควายผู้หรือควายแม่ครับ
ควายผู้ ตัวนี้ลูกตะวันฉาย
ควายผู้เนาะ
ครับผม
ครับ ลูกตะวันฉายใดครับพ่อ
ตะวันฉายไอ้เสี่ยโจโคราชครับ
เสี่ยโจโคราชเนาะ โอเค เป็นลูกตะวันฉายตะวันฉายเพิ่นเป็นสายใดครับพ่อ
ครับ ใบหยกครับ
สายใบหยกเนาะ
ลูกใบหยก
แล้วแม่เพิ่นอยู่ในคอกครับพ่อ
แม่น แม่นครับ แม่ในคอก
อ๋อ โอเค ก็คือเป็นลูกคอกของของพ่อนิดนะครับ
ครับ เป็นน้องแม่นี่ครับ
ครับ
แม่นี่เป็นพี่เพิ่น
อ๋อ โอเค เป็นแม่เดียวกัน
แม่นครับ
โอเค ตัวนี้จักปีแล้วพ่อ
ตัวนี้ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ
ครับ ปีกว่า
เป็นควายงามเลยครับพี่น้องหนังดี
ครับ เพิ่นนี่จังลูกแม่นี่ แม่นี่เป็นลูกเก้าเจริญ
อ๋อ
เพิ่นนั่นเป็นลูกไอ้หยกจูเนียร์
ครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่พ่อจับนี่คือเป็นแม่เดียวกัน
ครับ ตัวเป็นเอื้อย
แม่เดียวกัน
ตัวนี้เป็นเอื้อย ครับ
โอเค เบิ่งความงามเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ คอกพ่อนิดนี่มีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง พ่อเลี้ยงจั่งใดคือได้อ้วนแนวนี้ครับ
เอากำไรมา เออ จังเอา
หญ้าหลายเนาะพ่อเนาะ
ก็หญ้าเด้ อันหมอแม่น ครับ เลี้ยงหญ้า
เน้นหญ้า
บ่มีหัวอาหาร บ่ว่าใช้ต้นทุน
ครับ
ธรรมดานี่ หญ้ากับฟางครับ
ต้นทุนคือหญ้ากับฟางเลยเนาะ
แม่น
ครับ
อันนี้เฉพาะอันภาพฟาร์มลุ่มพัฒนา แต่ว่าคอกเทิงก็ 20 กว่าปล่อย
ครับ โอเค เฮาเน้นธรรมชาติเนาะพ่อเนาะถ้าหัวอาหารเฮาก็บ่ทนซื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ โอ้ บ่ไหวเด้
นี่ครับพี่น้อง ก็คือให้เบิ่งควายที่
นี่ อ้วนหญ้าเด้นี่
ที่กินหญ้ากับฟาง แต่ว่าพันธุกรรมเพิ่นดีครับพี่น้อง
แม่น
ก็ออกมางามมาใหญ่ได้ครับ
ครับผม
นี่ครับ ตัวอย่างการพัฒนา ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเรียนรู้หรือศึกษาข้อมูลก็เข้ามาหาพ่อนิดได้นะครับ โอเค มาง่ายๆนะพ่อเนาะ ถ้าพี่น้องอยากมาเล่นนำ
ครับผม
ครับ อยู่นาแย่เฮานะ บ้านนาจาน
ครับ นาประชุมครับ นาประชุม
นาประชุม โอเค
โชคสุนันท์ฟาร์ม ติดจับ GPS เข้าฮอดปั๊บเลย
อ๋อ โอเค พ่อปักหมุดไปโชคสุนันท์ฟาร์ม
แม่น โชคสุนันท์ฟาร์ม
ครับ
ควายไทย
โอเค ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวถัดไปครับ
ครับผม เอามา
พี่น้องครับ เฮาเบิ่งแม่เค้าแม่หลักของพ่อนิดเนาะ
ครับ
นะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างของการพัฒนาครับพี่น้อง กะแม่ที่น้องสินจับอยู่นี่คือแม่หยังครับพ่อ
แม่กำไลครับ
แม่กำไล
แม่กำไล
ครับ นี่ครับ เวลาเฮาเลือกพ่อแม่พันธุ์ ถ้างบบ่หลายเฮาก็เลือกแบบอ่างๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เบิ่งผลงานเพิ่น
เลือกแม่ที่จ่ายลูกที่เก่งๆนั่นน่ะ
ครับ
แม่กำไล เพราะว่าเพิ่นให้ลูกเลยหลายตัวเลย
ครับ
มีเงินมีคำก็เลยตั้งชื่อแม่กำไลมา
อ๋อ เป็นแม่เค้าแม่หลักของพ่อนิดเลย
แม่น ปล่อย ครับ ปล่อยเหนือปล่อย
นี่ใกล้ๆเฮานี่คือผลงานเพิ่นเบิดเลยนะครับนี่
แม่น
นี่การให้ลูกเพิ่น
ปล่อยไล่ท่อแสงมานั่น ปล่อยอันโดดนั่น
เพิ่นบ่สูงหลายนะครับพี่น้อง แต่อ่างแฮง อ่างครับ ได้จักโตแล้วพ่อลูกเพิ่น
ห้วยลูกแปด
แปดโตแล้ว
ครับ
อยู่นำเฮานี่เนาะ
อยู่นำเฮาแปด
ครับ นี่ครับ นี่ตัวอย่างผลงานเพิ่น
แปดตัว
นี่ก็แม่นครับ
แม่น
ตัวพ่อจับอยู่นั่นก็แม่นนะครับ
แม่น ไล่มาท่อนั่น นั่น
ลูกของแม่กำไล
สาวหลาเพิ่นนั่น 7 เดือนน่ะ
นั่นก็แม่นครับพี่น้อง
น้อง โอ้ น้องเจ้าโชค น้องเจ้าโชค เพิ่นน่ะลูกตะวันฉาย
ครับ ผลงานเด็ดขาดเลย ตอนนี้ท้องนะพ่อ
ท้อง
ท้องกับ
อันใส่บิ๊กบุรีรัมย์มาอีก
ใส่บิ๊กบุรีรัมย์ไว้เนาะ
แม่น เห็นตัวนั้นเพิ่นคือจัง
ครับ
สีดีๆ ได้มาหน่อยแล้ว
ใส่ความงามของบิ๊กบุรีรัมย์ไว้
แม่น ก็เรียกสิพัฒนาจากความงามไปสู่ใหญ่น่ะนะ
ครับ
คิดว่า
ครับผม
ก็ความคิดเจ้าของนั่นล่ะวะ จักมันสิจังไดล่ะ
ครับ ก็น่าติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานของแม่กำไล
นี่นั่นลูก
แม่กำไลนะพ่อเนาะ
แม่น นี่ตั้งชื่อน้องท่อแสงนั่นล่ะ
ครับ ตัวนั้นคือลูกเพิ่นด้วยกัน
แม่น ลูก 7 เดือน
ลูกมีตัวเก่งครับพี่น้อง
ลูก 7 เดือน
ลูกมีตัวเก่งเลยครับ
ครับ
ลูก 7 เดือน ลูกบิ๊กบุรีรัมย์เหรอพ่อ
ลูกบุรีรัมย์
นี่ครับ การพัฒนาพี่น้อง
ท้องบิ๊กบุรีรัมย์อีกประมาณ
ครับ
6 เดือน เพราะว่าลูกเพิ่นในเดือนหนึ่งสมเลย เพราะมันขึ้นไว เนาะ เพิ่นขึ้นไว แม่นี่ขึ้น ลูกเดือนหนึ่งขึ้นเลย สมเลย
ครับ
6 เดือนเนี่ย แต่ว่ามันเป็นท้องอ่างซื่อๆ แม่น
เพิ่นท้องใหญ่แฮง แม่น โอเค ทั้งหมดทั้งมวลที่เฮาเบิ่งมาคือการพัฒนานะพ่อเนาะ
พัฒนา
ครับ พัฒนาจะ
ก็จะคอยของ
ครับ
บ่ได้ไปซื้อ กู้หนี้สินไปซื้อ
ครับ เฮาบ่ต้องแล่นตามกระแสนะพ่อเนาะ
บ่ ควายมีส่ำใดก็พัฒนาส่ำนั้นหาขึ้นมามันได้มันเอง
ครับ ครับ
เพราะเฮาก็เลี้ยงเนื้ออยู่แล้ว
ครับผม
มันงามเฮาก็พัฒนาไปเรื่อย มันก็เกิดมากว่าสิชนะผู้อื่น
ครับ
ให้ชนะใจเจ้าของก่อน มีความสุข เลี้ยงควาย เกษตรกรฝากถึงเกษตรกรทุกคน
ครับผม
แม่น ผู้ลางคนก็สิคิดว่า มาเลี้ยงควายแล้วมันออกมาบ่ใหญ่บ่งาม มันสิบ่ได้ขายเงินล้านคือเขา มันสิไปประกวดบ่สู้เขา ตัวนั้นให้เป็นแค่ความคิดกับความฝัน
ครับ
ตัวนั้น
เฮาต้องคิดในแง่บวกไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นๆ
ถ้าเฮาคิดว่ามันเฮ็ดบ่ได้ มันก็บ่ได้ลงมือเฮ็ดนะพ่อ
สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องไปเองมันออกมาแม่น
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ต้องคิดว่า กูต้องพัฒนาควายเนื้อแกมควายงาม คันมันออกมาแบบจังซี่ เกิดจากคอกเฮาจังซี่
ครับ
ก็ถือว่าชนะใจเจ้าของแล้ว ก่อนสิไปชนะใจผู้อื่นแม่นบ่
ครับ ครับ
ก่อนสิไปชนะใจกรรมการ
คือเฮาต้องคิดบวกไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
คิดบวกไว้ก่อน ทุกคนมันก็ต้องมีเป้าหวังเป้าหมาย
ครับ
แต่ว่าก็อย่าหวังหลาย
โอเค
หวังไว้ เวลามันต้องฮอดเอง
ครับ
ต้องใช้กาลเวลา
ก็มีในคอกพ่อนิดมีแต่ตัวเด็ดๆครับพี่น้อง ถ้าใครอยากเบิ่งเนาะพ่อเนาะ ก็มาเยี่ยมชม
มาเยี่ยมชม มาเบิ่งก็ได้ ควายจากพัฒนา
ครับ
ก็บ่ได้ว่าเก่งเบิดเบ้ยหรอกว่า บ่มีเงินซื้อตัวละแสนละล้านมาแข่งคือนำเพิ่น
ครับ
เพราะว่าพัฒนาเอาเอง
ครับผม
แม่น
พ่อมองตลาดควายเฮาคู่มื้อนี้จังใดแหน่ครับ
ตลาดควายนี่มันก็ไปตามเศรษฐกิจเด้บ่แม่น
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจบ่ดี เวียดบ่เข้า ควายเนื้อก็ต้องถูก แต่ว่าคือควายงามตัวงามเขาก็ซื้อขายกันเป็นแสนเป็นล้านคือเก่า
เขาก็ซื้อกัน
ตัวงามเด้
ครับ
แม่น
กลุ่มลูกค้าที่เพิ่นมีเงินแหน่เพิ่นก็มักประวัติชัดเจนเนาะ พันธุกรรมลึก
ครับผม แม่น
โตเก่งๆ เพิ่นก็ยังซื้อกันอยู่
แม่น
ครับ แต่ถ้าบ่งามเฮาก็ขายเป็นเนื้อก็ได้
แม่น
นะครับ เวียดนามเขาก็ซื้ออยู่
เพราะว่ามันกลับขึ้นกลับลง ผมพอเลี้ยงมานี่มันหลายเทื่อแฮงแล้ว
ครับ นะ ครับ
คือเลี้ยงมานี่มันหลายเทื่อกลับขึ้นกลับลง ถ้าเศรษฐกิจดี มันก็ดีไปเบิด ถ้าเศรษฐกิจบ่ดีก็แต่มันยังโลละบาท
ครับ ก็คือคนมีกำลังซื้อเนาะ
แม่น เฮาก็ต้องทำใจว่า คือเฮาเลี้ยงควายเนี่ย เลี้ยงเพื่อใจฮัก
ครับ
ก็เลี้ยงเพื่อ มันก็เป็นเกษตรกร อย่างสิ้นปีมาเฮาขายลูกมัน มันได้ผลผลิตดีกว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับ
เพราะว่าขายแล้วได้เท่าใดก็คือได้เท่านั้น มันบ่ได้มาหักค่ารถไถรถเกี่ยว มันก็มีความสุขในเจ้าของก็อีกอย่าง
ครับ
ก็เว้าง่ายพ่อนี่คนขี้คร้านเฮ็ด เบิ่งคักแล้วนากับไร่
ก็คือว่าเฮาพิสูจน์มาแล้วเนาะพ่อเนาะเฮาเฮ็ดมาแล้ว
พิสูจน์มาแล้ว แม่น
ครับผม
พอมาเฮ็ดควายเนื้อ พัฒนาควายขึ้นมานี่ ขายปีหนึ่งมันก็ แต่ขายควายเนื้อมันก็ตกไปปีละ 200,000 กว่า ก็ถือว่าเฮามีอยู่มีกินไป
ครับ
เฮาอย่างน้อยเฮาก็ได้ ถือว่าเฮาเป็นครูผู้หนึ่งได้สอนลูกเต้านี่ จบหลักสูตรการเกษตร ถึงว่าสิเรียนไปบ่ได้รับได้ดีก็มาเฮ็ดนำฮอยพ่อฮอยแม่นี่ พ่อคิดว่ามีอยู่มีกิน
ครับ ก็คือเพิ่นก็ไปใช้ชีวิตของเพิ่นแล้ว แต่ท้ายที่สุดถ้าเพิ่นอยากกลับมาอยู่บ้าน เฮาก็มีอาชีพรองรับนะพ่อเนาะ
แม่น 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 ไปอยู่นำอันลูกนำผัว ถ้าเฮาจบหลักสูตรนี่ เฮาก็เฮ็ดตามฮอยพ่อพาเฮ็ด ก็ถือว่าอยู่ได้
ครับผม
นั่นนะ
โอเค ตัวนี้เป็นแนวคิดของพ่อนิดที่อยากฝากถึงพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอเค จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามเซียนนิดหรือพ่อนิดนะครับ แล้วก็
ครับผม
โชคสุนันท์ฟาร์ม
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์เฮาคือเจ้าบิ๊กสยามเนาะ
ครับผม
ครับ มีโอกาสเข้ามาเล่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ควายงามๆนะครับ
ครับ
มาคุยมาถามแนวคิดของพ่อนิด
ครับ มาถาม
หลายครับผม
ปรึกษาได้
ครับ
มาซื้อมาแบ่งปันไปเฮ็ดแนวก็ได้ ตัวมันงาม จะมาคนไปผู้คนถามผมว่า ตลาดควายแพงอยู่ไส พาไปขายเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าตลาดควายแพงนั่น มันอยู่นำตัวควาย ถ้าเฮาพัฒนาได้ก็ขึ้นมาดี คืออย่างน้องหงส์หยกจังซี่ คืออย่างน้องท่อแสงอย่างอันนั้นก็ลูกปังแปดริ้วนั่นนั่นเกิดมานั่น
ครับ
มันก็มีราคาดีกว่าควายเนื้อในตัวมันนะ บ่แม่น นั่นนะ
คือตัวควายจะเป็นตัวกำหนดราคานะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม โอเค
แต่ว่าคือพ่อนี่ มีควายเนื้ออยู่ตลอด
ครับ
อัน 20 กว่าแม่ก็ต้องไปขายลูกมัน
ก็คือพ่อมีทั้งเกรดพัฒนาแล้วก็ควายเนื้ออยู่แล้ว
แม่นแม่น
อ๋อ ควายเนื้อคือเฮาหมุนออกเร็วเนาะพ่อเนาะ
ว่าควายเนื้อกับควายในคอกเฮาก็พัฒนา คืออย่างเฮาเอาลูก เอาบิ๊กสยามสวมลูกมาเป็นตัวดี ตัวแม่เฮาก็ขายให้ไทบ้านไปเฮ็ดแนว ตัวผู้หามัน อันนี้มันก็ขายเนื้อไป มันก็ตัวใหญ่กว่าควายบ่พัฒนา
ครับ
ขายเนื้อมันก็ได้หลาย
จังใดก็เกินเนื้อไปแน่ก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น ครับผม แม่นครับ
โอเค นี่เป็นแนวคิดจากพ่อนิดนะครับ
ครับ ฝากเกษตรกร ไอ้ชาวเกษตรกรพวกเลี้ยงควายทุกคนก็คิด คือเฮ็ดจังซี่ก็ลองเบิ่ง
ครับ
อย่างน้อยก็บ่ถิ่มปีบ่ถิ่มเดือน ลูกออกมาก็คือส่ำธนาคารเดือนได้
ครับ ถ้างบถ้าทุนเฮาบ่หลายก็ต้องใช้เวลาแน่นะพ่อเนาะ
ไผมีควายอยู่คอก มีแม่พันธุ์แบบใด คือเฮาพัฒนาจากคอกเจ้าของมันจั่งมีความสุข
ครับ
เฮาบ่ต้องไปซื้อถิ่มของเจ้าของแล้วไปซื้อเอาจั่งซั้นจั่งซี้แพงมา ลางเทื่อไปซื้อมา 150 60 ถ้าเกิดบ่จ่ายลูกมันก็จบ ในคอกเฮาแม่น้อยๆนี่ แม่ 120 กว่านี่มันสามารถเฮ็ดให้ลูกไปชนะ หมู่ทั่วประเทศก็ได้
ครับ ครับ
คันคือผู้ทั่วประเทศมาน่ะนะ แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาพัฒนา นั่นคือมันบ่ได้ว่าเจ้าต้องสิไปซื้อแม่ 150 60 กู้หนี้ยืมสินมาซื้อ พี่น้องอย่าเฮ็ดแนวนั้น
อยากให้มองเรื่องความเสี่ยงนำนะพ่อเนาะ
โอ้
ครับ ถ้ามันเป็นบ่ตามที่เฮาคิดไว้ มันสิเบิดกำลังใจนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
มักเฮามีคอกอยู่คอกเฮาเริ่มต้นแม่จากจังซี่แม่นบ่ แม่เราอุบลนี่ เอา นั่น ตัวนั้นก็เกิดจากสายใบหยก แม่นั่นก็แม่ใหญ่นั่นก็ลูกกึ่ง
ครับ
ลูกกึ่ง ลูกลาวซีพี ลูกปังแปดริ้ว ลูกตะวันฉาย ลูกบิ๊กบุรีรัมย์ เฮาก็ใส่เอา
สังเกตว่า
มันก็ออกมา
ควายในคอกพ่อนี่มีพันธุกรรมทั้งเบิดเลยเนาะ
ครบ
ครับ
ทองสุกก็มีแม่หนึ่ง
ครับ
นี่ทองสุกก็ใหญ่ เกิดจากแม่มันมา แม่นี่ล่ะนี่
ครับผม
แม่เราอุบลเฮานี่
โอเค ก็สุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ อยากให้พี่น้องพัฒนาไปนำครับ จากงบที่เฮามีนี่ล่ะ บ่ต้องเกินโต
ครับ ก็อยากให้พี่น้อง ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกร
ครับ
ทุกบ้านทุกอำเภอ และเฉพาะอำเภอนาเยียเนี่ย ผมก็ได้เป็นประธานชมรมควายงามอำเภอนาเยียเนาะผมก็สิเลี้ยงไปจนเฒ่าพุ้นละ
ครับ
ก็สิพาชาวบ้านพาลูกพาเต้าเฮ็ดไปพัฒนาไปแนวนี้ ครับ เพราะจังได๋เฮาก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้ว อันนี้มันก็ส่ำเกษตรกรอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็คนละแบบ แนวใดมันได้ผลผลิตดีสิ้นปี เฮาก็ต้องเฮ็ดสิ่ง
ครับ
แนวนั้น
ครับ
อันที่เว้านี่บ่แม่นว่าครับ บ่แม่นว่าให้พี่น้องลืมไร่ลืมนา เพราะว่าพ่อแม่เฮาก็เกิดจากชาวนาแม่นบ่
ครับผม
แม่น ก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินไป แต่ว่าเฮาแนวใดมันได้ผลผลิตดีกว่ากัน พี่น้องก็ลองเบิ่ง
ครับ อยากให้เปิดใจลองเบิ่งนะพ่อ
แม่น บ่ว่ากัน เฮ็ดหยังมันก็ต้องมีความสุขไว้ก่อน
ครับ
อย่างน้อยก็ชนะใจเจ้าของ ก่อนสิไปชนะใจผู้อื่น แม่นบ่
โอเค
ก็มีความมุ่งมานะต่อสู้แน่
ครับ โอเค
ครับ
ก็สุดท้ายพ่อฝากเบอร์โทรกับพี่น้องนะครับ เผื่อเพิ่นอยากมาเล่นนำครับ
ครับ เบอร์โทรก็ 094 536 6674 พ่อนิด มันนประซุ่ม โชคสุนันท์ฟาร์ม พี่น้อง ครับ คันจะเข้ามาหาก็จับ GPS ตั้ง GPS ว่าโชคสุนันท์ฟาร์ม
มาง่ายๆนะพ่อ
มาง่ายๆก็จะมีป้ายโชคสุนันท์ฟาร์มควายไทยอยู่ปากทาง
ครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้า ผมจะเข้ามาเล่นนำพ่อใหม่เนาะ
ครับผม
โอเค จังได๋ฝากพี่น้องติดตามนำครับผม
ครับ
โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมากับเซียนนิดนะครับ มาเบิ่งผลงานเจ้าบิ๊กสยามนะพ่อเนาะ
ครับผม
ที่พ่อลาวมาสมให้พี่น้องเกษตรกรไว้นะครับ
ครับผม
ก็คือแม่ใส่เสื้อสีส้ม แม่ชื่อหยังครับ
แม่บานจ้ะ
แม่บานเนาะ จ้ะ ครับ พ่อนิดเอาบิ๊กสยามมาสมควายให้แม่บานนะครับ
ครับผม
คือแม่ตัวนี้เนาะนะครับ เพิ่นได้ลูกบิ๊กสยาม อายุจักมื้อครับแม่ตอนนั้น
5 มื้อ
เพิ่งได้ 5 มื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาย่างไปเบิ่งลูกเพิ่นนิดหนึ่ง ลูกงามแฮงครับ จักเซนครับแรกเกิด
90 เซน
90 เซนเลย
แม่น
ครับ ตัวแม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งได้ 5 มื้อ แข้งขายาวดี แม่เพิ่นเป็นสายอีสานเฮานี่บ่ครับแม่ สายอีสานเนาะ ครับ อีสานเฮาเลย ลาวอุบล แต่ว่าแม่เพิ่นลักษณะคือหลังตรงดีครับ อ่าง แล้วก็มีลูกตัวก่อนหน้าคือลูกเบิ่มเนาะแม่ ลูกตัวผู้ ตัวนั้นก็ใหญ่คือกันครับพี่น้อง แสดงว่าแม่นี่เป็นแม่ส่งลูกนะครับ นี่ครับ ใส่กับบิ๊กสยามเข้าไป หวังผลได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่โซนใกล้เคียงทางนาเยียนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ก็โทรหาทางเซียนนิดหรือพ่อนิดได้นะครับ นะครับ พันธุกรรมของเจ้าบิ๊กสยาม
สี่ตัว
ตอนนี้ออกมาสี่ตัวแล้วนะพ่อ ที่สมให้พี่น้อง
แม่สามผู้หนึ่ง
ครับ
พิมพ์เดียวกันเป๊ะ
แม่สามตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง
พิมพ์เดียวกัน แต่ว่ามันก็ตามไซส์แม่
ครับ อันนี้คือพันธุกรรมของบิ๊กสยามกับแม่ แม่นี่เพิ่นส่งลูกแฮงครับ ลูกตัวก่อนเพิ่นเป็นตัวผู้ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ไปนอนน้ำอยู่ นี่ครับ แม่เฮาอยู่บ้านหยังครับนี่
นาโพ
นาโพ อำเภอพิบูลแม่นบ่ครับ อ๋อ เขตรอยต่อเนาะ รอยต่อพิบูลกับนาเยียครับ ครับ ส่งลูกได้น่าพอใจเลยครับ เขาใหญ่ นี่เขาดอกเขาใหญ่ ขา เบิ่งลำขา ครับ
เหลี่ยมหน้าหลัง
เหลี่ยมโตดี
ได้หน้าได้หลัง เหลี่ยมโตดี
ครับ
5 มื้อ เอากล้ามเนื้อมาใส่ท้องเลย
ครับ
อ่องคอชัดเจน
ใหญ่ในอนาคตได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งในบรรยากาศเลี้ยงควาย ครับ ก็ฝากคอกพี่น้องเกษตรกรไว้นำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ วันนี้ถือว่ามาเยี่ยม
พ่อพันธุ์
ครับ
ดีๆ ได้ เกิดมาแนวนี้ก็มีกำลังใจ ครับ ดีกว่าขายเนื้อ
แม่นครับผม
ดีกว่าอันเลี้ยงควายขายเนื้ออย่างเดียว
ครับ แต่ได้ผลงานแนวนี้ก็น่าพอใจครับผม
แม่ลูกเขาขายกัน 30,000 แม่นบ่แต่เกิดมาแนวนี้
ครับ
5 มื้อนี่ 30,000 เขาซื้อนี่
ครับ แบบเป็นควายงามได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ การพัฒนาครับ
มันก็บ่ได้ใหญ่แฮงหรอก แต่มันเป็น มันพอดีในตัว
มาลูกมา
ว่าเก่งในตัว
โอเค จังได๋ฝากพี่น้องติดตามนำครับผม
โอเคเนาะ
ผลงานเจ้าบิ๊กสยาม แล้วก็คอกพี่น้องเกษตรกรเฮา
มันก็มันก็ใหญ่อยู่ บ๊ายบายครับ แต่ว่ามันก็ผูมันเป็นขาดๆ กัน